มันสามารถสลัดได้เองเลย เราไม่ต้องมีคนมาแกะนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ เราเริ่มเริ่มหย่อนลงไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาตัดทุเรียนนะครับ ตัดทุเรียนจากต้นต้นที่มันสูงๆ โดยใช้ แค่คนเดียวนะครับ นี่ครับ ต้นสูงประมาณนี้ครับ บันไดไม่ถึงนะครับ มันสูงแข่งกับต้นปาล์ม ลูกทุเรียนอยู่ข้างบน ประมาณ กะด้วยสายตาประมาณสิบห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขอตัวปีนก่อนครับ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงลูกทุเรียนแล้วนะครับ ประมาณสิบห้าเมตรครับ สูงกว่ายอดปาล์ม ตอนนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ อย่างแรกคือมีดนะครับ เป็นมีดอะไรก็ได้ แต่ผมไม่มีมีดเล่มเล็กผมเลยเอากรรไกรตัดกิ่งมาใช้นะครับ อีกอย่างก็คือเชือกครับ เชือกที่ว่ายาวๆให้มันถึงพื้นนะครับ แล้วก็มัดเป็นปมไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็ ตัดลูกทุเรียนนะครับ ตัดเลยครับ ตัดเสร็จแล้วก็เอาเอามามัดนะครับ ไม่ต้อง นี่ครับ การมัดคือมัดแบบนี้ พันเฉยๆครับ พันรอบ พันรอบด้าน ติด พันที่ขั้วนะครับ ให้ปมมันอยู่ด้านบนครับ ในขณะนี้ครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยครับ คือถ้าเราทำแบบนี้เวลาเราหย่อนถึงพื้นนะครับ มันสามารถสลัดได้เองเลย เราไม่ต้องมีคนมาแกะนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ เราเริ่มเริ่มหย่อนลงไปเลยครับ หย่อนไปเลยครับ หย่อนเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ ทางปลามันบางไม่รู้จะเห็นเปล่านะครับ ถึงแล้วครับ มันเบาๆครับ ปึ๊บ ถึงแล้ว ลูกลูกทุเรียนมันจะสลัดหลุดเองนะครับ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเราเราโยนลงไปให้มันกระแทกดินไม่ได้นะครับ มันจะช้ำ หนามทุเรียนจะช้ำจะเน่าข้างในนะครับนี่ครับมัดเป็นปมแบบนี้ เดี๋ยวทำลูกต่อไปเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัด ทำเหมือนเดิมเลย พันให้พันให้ปมมันอยู่ข้างบน พันแค่หนึ่งรอบเดียวนะครับ ทางนี้ มันก็อยู่แล้วครับ ไม่มีหลุดครับ ก็หย่อนลงมาเลยครับ คอยประคองเชือกไว้ก็พอครับอย่าให้มันลงไปกระแทก พอลงพื้นปุ๊บ เงื่อนมันจะหลุดเองนะครับถึงนะครับ หลุดเรียบร้อยเงื่อนก็ดึงเชือกกลับมาเลยครับ สาวกลับมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนหมด โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับ